ร้านอาหารอยากขายดีลูกค้ากลับมาทานซ้ำๆ MyCustomer CRM คือคำตอบครับ นอกจากเรื่องรสชาติที่ถูกปากแล้ว อีกเคล็ดลับที่จะยิ่งส่งเสริมให้ขายดีขึ้น นั่นคือระบบการสะสมแต้มครับ เพื่อให้ลูกค้าได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ เพิ่มนั่นเองครับ การใช้ MyCustomer CRM จะช่วยให้ร้านคุณพิเศษขึ้น ทั้งในแง่การสะสมแต้ม และที่สำคัญ ยังช่วยให้คุณรู้จักและเข้าใจลูกค้าของคุณมากยิ่งขึ้น เช่น เมื่อคุณรู้ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ชอบทานอาหารแบบไหน ก็สามารถออกแบบเมนูใหม่ หรือเมนูพิเศษที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้มากขึ้น รวมถึงการลดต้นทุนในการจัดการสต็อกวัตถุดิบ อันไหนต้องซื้อมากซื้อน้อยได้ด้วยครับ เปลี่ยนลูกค้าขาจรให้กลายเป็นลูกค้าขาประจำก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยระบบ คิว อาร์ Code สแกนเพื่อรับ point แถมร้านยังได้เพื่อนเพิ่มไปต่อยอดทางการตลาดอีกด้วยครับ หาลูกค้าใหม่ควบคู่กับการรักษาลูกค้าเก่าด้วยระบบสมาชิก ก็จะเพิ่มโอกาสให้ร้านขายดีและเติบโตยิ่งขึ้น ดังนั้นเรามาปั้นธุรกิจร้านอาหารของเราให้เติบโตและขายดีด้วย MyCustomer CRM กันครับ สมัครใช้งานได้ง่ายๆที่ โอ เอ พลัส ดอท ไลน์ ดอท บิซ สมัครวันนี้ได้โปรทดลองใช้ฟรี สามสิบ วันด้วยนะครับ